คือถามมาว่า ทำไมเวลาเป็นไข้ตัวร้อนใช่ไหม แล้วไปกินน้ำร้อน กลับรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ สบายโล่งหายร้อนหายไข้ แต่เวลาตัวร้อนเป็นไข้แต่ไปกินน้ำเย็นทำไมมันรู้สึกยิ่งไข้ยิ่งตัวยิ่งร้อนสักพักยิ่งตัวยิ่งร้อนขึ้น มันอย่างนี้มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ที่เราเป็นไข้แล้วเราไปกินน้ำเย็นน่ะ แล้วมันยิ่งตัวร้อนเพราะเรากำลังทำสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการ ก็ร่างกายนะเป็นคนทำให้ตัวท่านร้อน สมมุติท่านเป็นไข้เนี่ยตัวร้อนถูกไหมใครเป็นคนทำให้ตัวท่านร้อน นายกประยุทธ์สั่งหรือเปล่า หรือนายกทักษิณ หรือนายกเศรษฐาไม่เกี่ยวเลย ตัวท่านนั่นแหละเป็นคนสั่งตัวท่านด้านในตัวสัญญาด้านใน สั่งให้ตัวท่านร้อนทำไมถึงต้องทำให้ตัวร้อน การเป็นไข้แสดงว่าร่างกายต้องรับสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเปิด รับเชื้ออะไรเข้ามารับไวรัสรับอะไรเข้ามา ผิดปกติร่างกายอ่อนแอ ต้องการจะพยายามสู้กับเชื้อโรคบางอย่าง ก็ร่างกายต้องการจะเกณฑ์ทหาร การที่เราจะเกณฑ์ทหารได้เนี่ยอุณหภูมิปกติเนี่ย37มันเกณฑ์ได้น้อยพอเป็น 37.5 38เนี่ยตัวร้อนขึ้นร่างกายจะเกณฑ์ทหารได้มากขึ้นทุกครั้งที่ร่างกายร้อนเนี่ยเชื้อโรคที่เข้ามามันจะผสมพันธุ์ออกลูกออกหลานขยายตัวได้ช้าจริงไม่ได้ผสมพันธุ์นะนี่พูดให้เห็นภาพ มันจะขยายตัวได้ช้ามันเป็นการ คงตัวไว้พอร้อนปุ๊บมันกลัว มันจะไม่ขยายไปแต่มันจะอยู่นิ่งเนี่ยเล่าง่ายๆทีนี้พอร้อนมากๆปุ๊บร่างกายเราจะผลิตทหารคือเม็ดเลือดขาวเข้ามาจัดการได้เยอะขึ้น แต่เราดันไม่เข้าใจเรารู้สึกอึดอัดร้อนร้อนเหลือเกินเราก็ไปกินน้ำเย็นเจี๊ยบเลยพอกินน้ำเย็นสมองมันงงเฮ้ยอุตส่าห์ทำให้ร้อนแล้วตั้ง38ทำไมอยู่ๆมันกลับลงมาเหลือ37วะ แสดงว่าเรายังเผาผลาญพลังงานความร้อนไม่เพียงพอเร่งเผาผลาญเข้าไปอีกสักพักร่างกายท่านตกใจไงเมื่อกี้38ไปกินน้ำเย็นเหลือ37เหลือ36มันเลยรีบเผาผลาญพลังงานอีกทีท่านจะกลับมาร้อนอย่างรวดเร็วอีก เห็นไหมครับเพราะตั้งร่างกายเขาต้องการจะคงความร้อนเพื่อให้เกณฑ์อาหารได้เยอะๆเม็ดเลือดขาวจะได้ออกมาเยอะๆ ถ้าท่านเข้าใจกฎเกณฑ์นี้ ท่านแค่เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดตัวก็พอแล้วไม่ต้องไปกินน้ำเย็น แต่ถ้าอยากจะกินน้ำให้กินน้ำอุ่น ถ้ายิ่งกินน้ำร้อนได้ยิ่งดีน้ำอุ่นนะค่อนข้างไปทางอุ่นไม่ต้องร้อนจัดเดี๋ยวลิ้นพองพอเรากินน้ำอุ่นร่างกายจะรู้สึกเฮ้ย เราไม่ต้องเร่งความร้อนเลย เฮ้ยอยู่ดีๆไอ้คนคนนี้สมมติอาจารย์เฟิร์นกินน้ำร้อนเข้าไป เฮ้ยร่างกายอาจารย์เฟิร์นคือตอนแรกมัน37ใช่ไหม ร่างกายสร้างเป็น38เพื่อทำให้มันร้อนขึ้นใช่ไหมเฟิร์นอยู่ๆเฟิร์นไปกินน้ำร้อนพอกินไปปุ๊บมันเซ็นเซอร์ไปจับเฮ้ยตอนนี้อุณหภูมิจาก38เนี่ยขึ้นไปถึง 38.5 แล้วเฮ้ยพวกเราหยุดทำความร้อนเว้ยเฮ้ยมันเอาอะไรร้อนๆใส่ปากมาเขาก็หยุดสร้างพอหยุดสร้างมา37เราเลยรู้สึกว่าเราเย็นสบายมากขึ้นเขาไม่ต้องเร่งความร้อนแล้วเพราะเราช่วยเขาแล้วโดยการเอาน้ำร้อนใส่เข้าไปน้ำอุ่นใส่เข้าไปเข้าใจไหมท่านผู้ชม พอเขารู้ว่าอ๋อโอเคไอ้นี่เข้าใจเกมแล้วเขาก็ไม่ต้องช่วยเราเขาก็จะลดมาเลย37เราเลยรู้สึกเหงื่อออกเลยพอเรากินน้ำร้อนตอนเราเป็นไข้เคยเป็นไหมเราจะรู้สึกเหงื่อออกสบายตัว ดีขึ้นไหมเวลาเราเป็นไข้มากๆจะปวดตัวไปหมดโดนไม่ได้นะเจ็บปวดเพราะเวลามันร้อนมากๆกล้ามเนื้อมันเกร็งตัวมันจะเกิดการเกร็งเจ็บไปหมดวิธีแก้ก็คืออย่างที่บอกถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็เอาผ้าชุบน้ำมัดมาแล้วก็เช็ดนะครับทำแค่นี้เอง
ใช้น้ำร้อนหรือน้ำเย็น
ต้องน้ำธรรมดานะธรรมดาไม่อย่าไปใช้น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาเพื่อจะคลายความร้อนจากผิว คลายเฉพาะที่ผิวไม่เป็นไรอย่าไปคลายด้านในตัว ด้านในตัวต้องคงร้อนไว้เพื่อให้เร่งเกณฑ์ทหารแต่ด้านนอกเนี่ยทรมานก็เอาผ้าชุบน้ำผ้าธรรมดาเนี่ยอุณหภูมิแล้วเช็ดมันจะคลายความร้อนแล้วเปิดพัดลมอ่อนๆเป่า มันคลายด้านในยังร้อนด้านนอกเย็นจะดีขึ้นลองไปทำดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเวลาเป็นไข้แล้วกินน้ำร้อนกลับรู้สึกดีพอกินน้ำเย็นน่าจะรู้สึกดีดันรู้สึกไม่ดีเพราะการกินน้ำเย็นเท่ากับการที่เราแทนที่เราจะช่วยร่างกายเรากลับไปต้านร่างกาย มันก็ตกใจเอ๊ะอุตส่าห์สร้างความร้อนจาก37มา38ทำไมมันยังไม่ร้อนพอลดลงมาอีกเขาก็เร่งสร้างความร้อนขึ้นมาอีก เร่งมากๆบางทีถึงขนาดบางคนช็อกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเวลาเป็นไข้ก็พยายามกินน้ำอุ่นๆไม่ใช่เป็นไข้แล้วไปกินน้ำเย็นแบบกระโดดลงในสระแช่น้ำแข็งเนี่ยรับรองครับช็อกได้เพราะร่างกายมันพยายามสร้างความร้อนมันรู้สึกทำไมยังเย็นอยู่มันเลยเร่งสร้างขึ้นไป39 40คราวนี้ช็อกไปเลยทีนี้ นะครับอ่ะลองไปเปิดดูแล้วกันอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยกดแชร์ด้วยสวัสดีครับ